สวัสดีครับ ผมเซลแม็กกี้ดีเจริญยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับรถสไตล์ modern retro นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ Honda ซี บี หนึ่งร้อย นะครับ เป็นตัว อาร์ เอส นะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถปี สิบเจ็ด นะครับ ไมล์ก็วิ่งมาแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเองนะครับสำหรับราคานะครับ ร้านเราขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไฟทรงกลมของคันนี้นะครับ ข้างในนี่จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ก็ตามยุคตามสมัยนะครับ ส่วนตัวไฟท้ายนะครับก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับสำหรับมาตรวัดนะครับเป็นแบบทรงกลมคู่นะครับ ตัวฝั่งซ้ายนี่ก็จะมีบอกความเร็วนะครับ ฝั่งขวานี่ก็จะมีบอกรอบของเครื่องนะครับ แล้วก็มีหน้าจอดิจิตอลอยู่ตรงกลางนะครับ แสดงข้อมูลต่างๆ รวมถึงไฟบอกเกียร์นะครับสำหรับตัวแฮนด์นะครับเป็นแบบแฮนด์บาร์ทรงต่ำให้อารมณ์แบบว่าสปอร์ตนิดๆนะครับ โช้คหน้านี้ได้แบบสีทองจากโชว่านะครับ ก็สามารถปรับ preload ได้ที่หัวโช้คด้านบนนะครับสำหรับตัวโช้คหลังนะครับ อันนี้เป็นโช้คหลังคู่จากโชว่าพร้อมกระปุกแก๊ส อันนี้ก็ปรับ preload ได้เช่นกันนะครับสำหรับตัวปั๊มเบรกหน้านะครับ จะได้เป็นของโทคิโกะนะครับ ส่วนด้านหลังนี้เป็นของนิชชินนะครับ ตัวท่อเดิมนี้เป็นแบบปลายกลมปัดเงา เสียงรอบเดินเบานี่ก็จะออกนุ่มๆ ตัวเบาะถือว่าไม่สูงมากนะครับ แต่ก็จะกว้างหน่อยนะครับทำให้เรานั่งสบายนะครับ ทั้งคนขี่และคนซ้อนนะครับ น้ำหนักรถนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ โลนะครับ คนตัวเล็กเนี่ยเวลาขับขี่เนี่ยก็ทำความคุ้นเคยสักระยะนะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนักพอสมควรเลย สภาพโดยรวมของคันนี้นะครับ มีแค่ร่องรอยการใช้งานทั่วไปนะครับ แต่ก็ไม่มีล้มหนักหรือว่าชนหนักอะไรมาแน่นอนนะครับ สภาพโดยรวมนี่ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบรถสไตล์ modern retro แบบนี้อยู่นะครับ งานประกอบจาก Japan เนียบๆนะครับ เลือกดูคันนี้เป็นทางเลือกอีกคันได้เลยครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้ครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็ผ่านมาตรฐานการคัดรถที่ร้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มี warranty ของร้านและบริการหลังการขายนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถร้านเรานะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง service นะครับ เอารถเข้ามา service ที่ร้านเราได้นะครับ เรามีทีมช่างคอย support อยู่ตลอดนะครับสำหรับราคานะครับ ร้านเราขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าที่สนใจซื้อสดนะครับ รบกวนติดต่อเซลแม็กกี้โดยตรงนะครับ จะได้หาส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้านะครับ และลูกค้าที่สนใจจัดไฟแนนซ์ครับ คันนี้ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ผ่อนได้สูงสุด สี่ ปีหรือ สี่สิบแปด งวดนะครับ เอกสารการจัดไฟแนนซ์คันนี้นะครับ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอย่างละ สาม ชุดนะครับ ใช้คู่กับสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด และ statement ย้อนหลัง หก เดือนครับ และลูกค้าที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็ใช้เป็นพวกใบจดทะเบียนการค้า และ statement ย้อนหลัง หก เดือนเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องคร่าวๆของคันนี้กันนะครับ อ่าตัวเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับ แรงบิดนี่ก็บอกเลยว่าเหลือๆแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมของรถบิ๊กไบค์รุ่นนี้ หรือว่ารถบิ๊กไบค์รุ่นอื่นๆในร้านเรานะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท dbigbike dot com นะครับ หรือติดต่อเซลแม็กกี้เบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก สอง ตองศูนย์แล้วก็สี่นะครับ ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ หรือว่าถ้าโทรมาแล้วผมไม่ได้รับนะครับ รบกวนเมมเบอร์ทักไลน์มานะครับ จะตอบกลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Facebook ร้านดีเจริญยนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ